รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รัก Rayong ร่วมกันดูแล Rayong เหมือนพี่เหมือนน้องใช่คนอื่นไกล Rayong นั้นมีของดีมากมายที่น่าสนใจให้ได้ติดตามเติมคำนิยาม siamyolrayong
พี่ครับ
ภูเล่นเกมอยู่
พี่ครับ
เฮ้ย แบตหมดแล้วเนี่ยภูเห็นไหมภูมาเรียกพี่อะ
ของภูกับแบตหมดครับ
แล้วนี้เราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้จะหาที่ชาร์จแบตที่ไหน
ทำงานสิครับคุณผู้ชมรออยู่ตั้งนานแล้ว
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
จ้าจ๋าเองค่ะ
บ ผมเจ้าภูเจ้าเก่ามาตั้งนานแล้วครับ
เมื่อกี้เนี่ยนั่งชมธรรมชาตินะคะไม่ได้เล่นเกมเลยค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะรายการสยามยลระยองของเราอยู่ที่ทุ่งควายกินค่ะ
ผมรู้จักคุณลุงอยู่คนนึงเขาสอนทำของเล่นที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ด้วย
พี่รู้จักพี่อยู่คนหนึ่งเขาบอกพี่ว่าจะพาไปดูของดีที่นี่ด้วย
แล้วเขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพี่โอ๊ะ
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละ 1 2 3
พี่โอครับ
ครับ
ภู
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครัับ
บ
พี่โอค่ะเราสองคนเนี่ย กำลังรอพี่โออยู่เลยค่ะแต่น้องภูเขาบอ้กว่าเขารู้จักคุณลุงอยู่คนหนึ่ง
โอ
เขาสอนทำของเล่นที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่อ่ะ
ลุงจบใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่โอพาไปบ้านอยู่ตรงนี้เอง
ไปเลยครับไปเลย
ไปเลยไป
ไปเลยภู พี่โอคนที่กำลังพาจ้าสากับน้องภูไปหาบ้านคุณลุงจวบเขาเล่าให้ฟังว่าเด็กๆแถวบ้านตำบลทุ่งควายกินเนี่ยส่วนใหญ่มีสุขภาพแข็งแรงค่ะเพราะว่ามีโอกาสได้ทำกิจกรรมช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่จัดขึ้นเป็นพิเศษอยู่เป็นประจำเพื่อช่วยให้น้องๆเยาวชนแถวทุ่งควายกินเกิดความรู้สึกรักในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของบ้านเกิดตัวเองอย่างเช่นการสอนทำของเล่นพื้นบ้านที่บ้านลุงจวบซึ่งจะได้เห็นต่อไปนี้แหละค่ะ
พับสดมาเลย
ไปมาสวัสดีทุกคน
พี่โอคะนี่คือคุณลุงจวบใช่ไหมคะ
ใช่คนนี้แหละ
คุณลุงจวบคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนั่งเลยนะคะเพราะว่าเจ้าสาทราบมาว่าลุงจวบเนี่ยเป็นปราชญ์ในเรื่องของการทำงานประดิษฐ์น้องภูกำลังถืออะไรอยู่รู้ไหม
ไม่รู้ครับว่ามันคือตัวอะไร
คุณลุงคะนี่คือตัวอะไรเหรอคะ
ตั๊กแตนฮะ
เหมือนไหมเหมือนที่เราเคยเห็นไหม
เหมือนนะครับ
คุณลุงคะแต่รบกวนถามนิดนึงค่ะนี่เป็นการน่าสอนอย่างนี้ทุกๆสัปดาห์เลยหรือเปล่าคะ
ไม่ทุกสัปดาห์
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าจ๋ากับน้องภูจะให้คุณลุงช่วยสอนเนี่ยจะได้ไหมคะ
ได้อ้าวเช็คเลย
ชี้ให้เหลือแต่เป็นก้านใช่ไหมคะ แล้วก็เอาใบดึงออกมา เอาใบนี้ อ้อมข้างหลังมาอย่างนี้เหมือนมัดโบอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมคะนี่เริ่มเป็นหัวตั๊กแตนแล้วคุณลุงทำไมคุณลุงถึงเลือกใช้เจ้า วัสดุธรรมชาติทางมะพร้าวมาทำเป็นของเล่นให้กับเด็กๆล่ะคะ
จะให้อยากจะให้ได้ความรู้ว่าไอ้ทางของเราใช้ได้ประโยชน์อะไรได้หลายอย่าง
คุณลุงคะแล้วพอเรามีเยอะๆแบบนี้เราเล่นยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวทำของให้เด็กรู้เล่นไงของโบราณก็ว่าเดี๋ยวจะจำกันไม่ได้ทำกันไม่เป็นเด็กนี่มันไม่ค่อยจะรู้ก็ด้วย
เหมือนเอาห้อยไว้ในบ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะสอนให้รู้ว่านี่คือสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณลุง น้องภูทำได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> คุณลุงคะสมมติถ้าในกรณีที่น้องๆอย่างเงี้ยค่ะเขาทำไม่เป็นแล้วเขาเหมือนท้ออะไรอย่างเงี้ยคุณลุงจะบอกเขาว่ายังไงดีคะ
ก็สอนต้องสอนหมด
ค่ะ
อย่างนั้นเนี่ยอย่างนี้เราไม่ต้องทำใจร้อนทำใจเย็นๆไว้เราทำใจเย็นทำไปเรื่อย มีเพื่อนมากมาคุยกันนั่งง่ายอย่างนี้สนใจ แล้วเป็นเร็ว
แต่ว่าเหมือนกับเป็นการฝึกความใจเย็นของเราให้มีสมาธิจดจ่อรวมถึงได้มีเพื่อนๆมานั่งคุยกันคุณลุงคะคุณลุงคิดว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนคะการที่ได้มาสอนเด็กๆได้ทำของเล่นโบราณโบราณจากวัสดุธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
ได้ความรู้แล้วได้จะได้รู้ต่อไป หลายๆคน
ดูคุณลุงมีความสุขมากๆเลยอะ เป็นยังไงบ้างคะมาเรียนกับคุณลุง
ก็สนุกค่ะ ก็คือเหมือนการทำของเล่นมันก็ทำจากของใกล้ตัวด้วยค่ะ แล้วก็ยังได้ฝึกสมาธิความอดทนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
นี่มาเรียนบ่อยแค่ไหนล่ะคะกี่ครั้ง
ประมาณ5 ครั้ง
ทำไมแบบถึงตัดสินใจที่จะมาเรียนทำอะไรแบบนี้เพราะว่าเหมือนแบบคนรุ่นใหม่เนาะอย่างน้องภูอย่างเงี้ย โหยไปกินขนมดีกว่าอย่างนี้
เหมือนทำให้เราได้รู้จักความอดทน ฝึกความพยายามของเรา เหมือนที่คนผู้เฒ่าผู้แก่พยายามจะสอนเราอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ของเล่นนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของภูมิปัญญาด้วยที่แบบว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องสืบทอดต่อๆกันไปอะค่ะ ให้มันยังคงอยู่
น้องภูครับน้องภูคิดว่าไอ้เจ้าของเล่นที่เป็นตั๊กแตนแบบนี้มันต่างจากคอมพิวเตอร์ iPad ที่ภูเล่นยังไงบ้าง
มันเป็นของเล่นที่ธรรมชาติมาก เล่นแล้วมันไม่ทำให้สายตาเสีย
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยปะ
ใช่ ฟรีด้วย
ฟรี ฝึกในเรื่องของสมาธิ
แล้วก็ทำให้ใจเย็นมาก
แต่ว่าไปแล้วเนี่ยชักอยากจะรู้ประวัติศาสตร์ของที่นี่ซะแล้วค่ะว่า
ใช่ครับ
มีที่มาที่ไปยังไงไปชมกันเลย
ไปเลย
ตำบลทุ่งควายกิน เป็นตำบลที่มีประวัติความเป็นมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ ว่าเดิมทีมีเพียงทุ่งร้างกลางป่า มีต้นหญ้าขึ้นรกรุงรัง ชาวบ้านแถวนั้นจึงนำสัตว์เลี้ยง เช่นวัว ควาย มากินหญ้า ต่อมาเริ่มมีประชากรอพยพเข้ามา เมื่อชาวบ้านเห็นสัตว์เลี้ยงมากินหญ้ากันมาก จึงตั้งชื่อว่าทุ่งควายกิน และในปีพุทธศักราช 2300 จึงได้สร้างวัดขึ้นมา และใช้ชื่อตามชาวบ้านตั้งไว้คือ วัดทุ่งควายกิน อีกทั้งยังปรากฏในหลักฐานว่ามีการแต่งตั้งกำนันตำบลทุ่งควายกิน ไว้ในทำเนียบรายนามกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ได้รับพระราชทานประทวนบรรดาศักดิ์ของกระทรวงมหาดไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2467 หรือในสมัยรัชกาลที่ 6 เขามีเขียนบันทึกไว้ดังนี้นะครับ ให้นายสอเจริญมีตำแหน่งกำนันตำบลทุ่งควายกิน เมืองแกลงมณฑลจันทบุรี รับพระราชทานนามบรรดาศักดิ์ประทวนว่า ขุนเดชทุ่งกระบือ แค่อ่านนามท่านขุนจากบันทึกนี้ ใครๆก็ทราบว่าต้องเป็นกำนันทุ่งควายกินแน่ๆ ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท เชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
สวัสดีจ้า
สบายมากเลยอะค่ะ
สวัสดีจ้า
โห ตรงนี้อากาศดีสุดๆเลยเนอะภูเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าอากาศดีอย่างนี้นะคะ แสดงว่าคนหมู่ก้างต้องสุขภาพดีมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ เพราะว่าคนที่นี่อยู่ท่ามกลางสวนผลไม้สวนยาง
อื
แล้วเราใช้
ม
ปลอดสารพิษด้วย
โอ้โห
สาร
เนอะ
ผมเนี่ยเริ่มหิวแล้วอะครับ มีร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงไหมอะครับ
จะซื้ออะไรภูจะซื้ออะไร
อ้วนนะ
จะซื้อขนมกินนะ
เอาไม่เอาหรอกไปบ้านป้ากัญญาดีกว่าไหมวันนี้วันอาทิตย์ด้วยเขามีอบรมทำขนมไทยลดโลกร้อนลดพลังงาน
ขนม จริงเหรอคะ
จริง
งั้นเราไปดูไหม
เออ
โอเคไปครับไปเลยครับ
ไปไหม
ลืมขนมกรุบกรอบไปได้เลยนะน้องภู โอ๊ย ภูนี่นิ้วพี่ไม่ใช่กล้วยนะ
อ๋อลูกกล้วย
คุณป้าคะอันนี้พอได้ยังคะ
อ่ะได้แล้วจ้ะ
มันจะต้องละเอียดมากๆไหมคะ
ได้แล้ว ไม่ต้องกากมะพร้าวไม่ละเอียดนะลองชิมหน่อย
อ๋อชิมเลยเหรอ
ชิมเหรอ อร่อยแล้วลองชิมไหมจ้าลองชิม แตะลิ้นดู
แต่อย่าเอามือลงแกไปเอามือ
ยังไม่ถึง
อย่าเอามือที่ชิมลงไปทำนะ
งั้นเอางี้ผม
ใช่ใช่
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
จ้ะห่อเล็ก
มันหวานนะครับมันมีแป้งเป็นเม็ดๆเลยอ่ะ
เอ้ยเค็มๆเนี่ยพี่ไม่ได้ใส่เกลือเลยนะภู
มันมาชิมอะไรอะครับ
ขั้นตอนต่อไปของเราคืออะไรเอ่ย
ๆห่อจ้ะ
ห่อไปภู
ร้อย
คุณป้าคะทำไมถึงต้องเลือกเป็นขนมกล้วยอะคะ
ถามว่าเป็นผลไม้ที่พื้นบ้านเราปลูกเอง
กล้วยหลังบ้าน
ใช่จ้ะและที่มันหวานนี่มันเพราะอะไรรู้เปล่า
เพราะอะไรคะ
ดาราเขามาทำปุ๋ยใส่ไว้
ดารามาทำปุ๋ยใส่ไว้
จ้ะ
ใครอะคะ ปุ๋ยจากผักตบชวาที่ตักเคยมาทำเมื่อปีที่แล้ว
ใช่จ้ะ
เอามาใส่กล้วยแล้ววันนี้กล้วยก็โตขึ้นมา แล้วปีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคุณป้าเอากล้วย ที่อยากจะบอกว่าหลายๆต้นเป็นร้อยๆต้นข้างหลังบ้านเนี่ยเอามาทำขนมกล้วย แต่ว่าครั้งนี้พิเศษค่ะเพราะว่ามีเด็กๆทำไมถึงให้เด็กๆมาช่วยทำอะคะ
เอาเด็กมาช่วยเนี่ยมันก็มีความอบอุ่นน่ะและร่างกายเรารู้สึกว่าเหมือน16
ว้าว
กันตอนนี้16พอดีเลย16พอดีเลย60
คุณป้าคะนอกจากกล้วยที่เรามาทำเนี่ยเป็นกล้วยที่ปลอดสารเคมีแล้วเนี่ยยังมีสูตรพิเศษอะไรสำหรับขนมกล้วยของทุ่งควายกินไหมคะ
เนี่ยสูตรพิเศษของเราคือขยำให้ละเอียด
ทำไมถึงใช้มืออะคะ
ใช้ แบบโบราณอ่ะก็ใช้มือประเดี๋ยวนี้ประเดี๋ยวเขามีเครื่องปั่นแต่เราไม่ใช้
แต่ตอนนี้เนี่ยน้องภูของอาจ๋ากำลังเมามันกับการห่อกล้วยมากภูสนุกไหมตั้งใจมากเลยอะ
สนุกมากเลยครับ
ฝีมือภูนี้โอเคไหมคะ
จะใช้ได้
ภูนายใส่กี่ช้อนอะ
ช้อนเนี้ย เสียใจด้วยนะครับ พี่แฟบครับ จุดประสงค์ที่จัดอย่างเงี้ยวันเสาร์อาทิตย์ให้เด็กๆมาทำขนมกันเนี่ยครับเพราะอะไรอะครับ
ต้องถามก่อนว่าเด็กๆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
นั่นแหละจุดประสงค์แรกก็คือว่าเด็กๆจะได้สนุกแล้วก็เป็นการสนุกด้วยการเรียนรู้นะคะเพราะว่าที่กลุ่มรักเขาชะเมาเนี่ยจะสนับสนุนให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนของตัวเองอะค่ะ
พี่แฟบคะแสดงว่าเราจะจัดกิจกรรมในทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ทุกค่ะเพียงแต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยมีโอกาสที่รักเขาชะเมาได้พาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะก็ในช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะลงมาเรียนรู้ตามชุมชนของเรา
อย่างเช่นเรื่องของการทำปุ๋ยที่นี่ก็โดดเด่นมากนะคะหรือว่าเรื่องของครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้มาทำขนมด้วยแล้วก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วเด็กรุ่นใหม่อย่างเจ้าจ๋ากับน้องภูเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าทำยังไงเนาะน้องภูเนาะ
แล้วขนมไทยเนี่ยมันช่วยประหยัดพลังงานยังไงอะคะพี่แฟบครับ
ก็น้องภูลองดูสิครับเวลาที่เราทำขนมไทยเนี่ยเราก็จะมีอย่างที่เมื่อกี้นี้ที่น้องภูไปก่อไฟใช่ไหมครับเราก็ใช้ถ่านเราก็ไม่ได้ต้องไปเปลืองพลังงานพวกแก๊สพวกอะไรใช่ไหมคะแล้วก็หีบห่อของขนมของเราเนี่ยเราก็ ย่อยสลายได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเรียนรู้เรื่องการทำขนมแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วมันก็ทำให้ทั้งเรื่องของการที่เรามีความรู้ด้วยสนุกด้วยแล้วก็สามารถลดพลังงานได้ด้วยนะ
โอ้สุกแล้วสุกแล้วใช้ได้แล้ว
มีใครอยากชิมไหมคะ เอ๊ะน้องภูไปไหนอะคะเนี่ย
อยู่นี่ครับ
ภูทำอะไรอะ
กินอยู่ครับ
คนอื่นเขากำลังกินนี้จุ๊บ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 ตลอดเลย อร่อยไหม เท่าที่เจ๊จ๋ากับน้องภูเห็นและสัมผัสได้จากทั้งของคุณลุงจวบและคุณป้ากัญญาที่มาสอนลูกสอนหลานแล้วก็พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ทันทีเลยแหละค่ะว่าลูกหลานของชาวตำบลทุ่งควายกินเนี่ยเขาช่างโชคดีจริงๆนะคะที่ยังได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้ได้ใกล้ชิดได้พูดคุยกันระหว่างคนเฒ่าคนแก่กับเด็กๆรุ่นลูกหลานผ่านกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แบบนี้ เพราะอย่างน้อยๆเมื่อน้องๆเหล่านี้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ชาวระยองวันข้างหน้าเขายังได้มีโอกาสซึมซับและรู้จักว่าของเล่นที่มีประโยชน์ทำให้คนเราได้พูดคุยกันไม่เอาแต่ต่างคนต่างเล่นสร้างความเห็นแก่ตัวไม่เปลืองพลังงานที่ต้องคอยชาร์จแบตเนี่ยมันเป็นยังไง นี่แหละค่ะคือจิตสำนึกดีๆที่จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในตำบลทุ่งควายกินซึ่งคนในชุมชนเขาร่วมกันสร้างขึ้นมาจากคนรุ่นใหม่ค่ะ ถามหน่อยค่ะว่าชุมชนนี้เนี่ยเคยได้รับรางวัลอะไรบ้างไหมเนี่ย
เราเคยร่วมโครงการรักป่าสร้างคน
ค่ะ
84 ตำบล วิถีพอเพียงร่วมกับปตท.เราเป็น1ใน 9 ตำบลนำร่องของระดับประเทศ
โห
เมื่อประมาณสัก 7 ปีที่แล้วปัจจุบันนี้เราทำเป็นคู่ขนานกับท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสนับสนุนงบประมาณในการทำแล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็จะฝึกเยาวชนของเรา มีเด็กโรงเรียน 5 โรงที่เรามาทำเสาร์อาทิตย์
คือเน้นที่เด็กๆเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆที่เขาโตขึ้นไปเนี่ยก็ได้มีจิตสำนึกรักบ้านเกิดแบบนี้นะคะอ่ะวันนี้นะคะขอบคุณพี่โอ๊คมากๆเลยนะคะที่พาจ้าจ๋ากับน้องภูรวมถึงคุณผู้ชมรายการสยามยลระยองเนี่ยได้มาเจออะไรดีๆที่มีคุณค่ากับเราอีกหนึ่งสัปดาห์
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บ
น้องภูวันนี้เราได้เล่นของเล่นได้กิน
ครับผม อืม อืม
อยากทำอะไรอีกไหม
ผมอยากเอาไปอวดเพื่อนๆว่าของเล่นเนี่ยมันไม่ต้องซื้อก็ได้ทำเองก็ได้กับมะพร้าวก็เล่นได้
เยี่ยมมากเลยถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่พักโฆษณาระหว่างพักโฆษณาน้องภูไปบอกเพื่อนๆนะ
ครับผม
โอเคพักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
เราเคยฝันกันว่าพลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
น้องภู
ครับ
เราลืมอะไรไปหรือเปล่าอะ
ลืมอะไรอะครับไม่ลืมนี่ครับ
ที่ภูไปบอกเพื่อนนะภูบอกหรือยัง
อ๋อบอกเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนผมบอกว่าให้เอาขนมกล้วยไปฝากครับผมแต่ว่าไม่ทันแล้วครับเพราะว่ามันอยู่ในท้องผมหมดแล้วครับอิ่มแต่เลย
พอพอพอไม่ต้องบอกแล้วย้ำเรื่องกินมากๆคุณผู้ชมคะจะถามว่าเราไปชมเรื่องราวดีๆในช่วงบ้านฉันมีดีก่อนเลยดีกว่าค่ะก่อนที่ภูเนี่ยจะเรียกร้องไปกินขนมอย่างอื่นอีกนะคะภูรีบออกกำลังกายเร็ว
บ้านฉันมีดี
ช่วงบ้านฉันมีดีวันนี้จะพาไปรู้จักกับโครงการดีๆที่โรงเรียนบ้านหนองจอกตำบลเชิงเนินจังหวัดระยองนี่เองครับ ทีมงานไปรู้มาว่าโรงเรียนนี้เขานำเอากระดาษที่ใช้แล้วมาบรรเจิดไอเดียเป็นของน่ารักเก๋ไก๋ที่ไม่เหมือนใคร โดยเริ่มจากนำกระดาษแต่ละแผ่นมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วทำไงต่อครับคุณครูครับ
หลังจากตัดกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ก็นำกระดาษมาแช่ ทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะคะ ก็เทคนิคนะคะก็คือเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะในการแช่เพื่อให้กระดาษเนี่ยมีกลิ่นหอม สามารถเอามา ทำให้มันละเอียดง่ายขึ้น กระดาษก็จะนิ่มขึ้นนะคะ เมื่อขยำกระดาษละเอียดแล้วเราก็นำขึ้นจากน้ำนะคะ บิดพอหมาดๆหลังจากบิดกระดาษขึ้นจากน้ำพอหมาดๆแล้วนะคะ ก็นำมาผสมกาวลาเท็กซ์นะคะ ก็คือใช้อัตราส่วนคือ1:6นะคะ คือกาว1ส่วนแล้วก็กระดาษ6ส่วนนะคะ ผสมให้เข้ากันนวดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการขึ้นรูปนะคะนำพลาสติกนะคะ มาตัดให้ได้ขนาดตามต้องการนะคะ แล้วก็นำกระดาษที่เราผสมกาวไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ ลงมาปะนะคะ ลงบนพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้เนี่ยก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ โดยอาจจะบรรจุใส่ถุงหรือกล่องนะคะ แล้วก็เก็บไว้เมื่อเราต้องการใช้ก็นำออกมาใช้ได้ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็เข้าสู่ขั้นตอนของการระบายสีนะคะ
ประโยชน์ที่สำคัญของการชักชวนน้องๆลูกหลานชาวตำบลเชิงเนินมาอบรมการนำขยะประเภทกระดาษที่ใช้แล้วมาดัดแปลงจนได้ชิ้นงานแบบนี้นั้นน้องๆเขาจะได้รับอะไรบ้างครับช่วยบอกหน่อย
เนื่องจากโรงเรียนบ้านหนองจอกนะคะ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนขนาดใหญ่นะคะ จึงทำให้มีขยะจำนวนมากนะคะ โรงเรียนจึงคิดโครงการขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างมูลค่าให้กับขยะโดยการนำมาประดิษฐ์ของใช้ต่างๆนะคะ ก็จะทำให้จำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้นค่ะ
อีกทั้งยังช่วย สนับสนุนส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในหลวงท่านเพื่อให้นักเรียนรู้จักคำว่าพอเพียงรู้จักประหยัดช่างสังเกตและมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำสิ่งของที่เหลือใช้มาสร้างมูลค่าเพิ่มต่อไป
และลูกค้ารายใหญ่ที่มาอุดหนุนซื้อชิ้นงานประดิษฐ์จากกระดาษเหลือใช้ที่น้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจอกทำขึ้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือคนในชุมชนใกล้ๆกับโรงเรียนนี่เองแหละครับ
ตอนนี้รู้แล้วว่ากระดาษที่ใช้แล้วสามารถนำไปทำประโยชน์ได้อีกตั้งหลายอย่าง ทั้งยังช่วยลดปริมาณขยะและยังช่วยลดมลพิษด้วยค่ะ
เพิ่งจะรู้นะคะว่ากระดาษที่เหลือใช้แล้ว นอกจากนำไปชั่งกิโลขายแล้ว ยังสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้วยการนำมาประดิษฐ์เป็นแจกัน ที่ใส่ดินสอปากกา หรือจะเป็นแมกเนตติดตู้เย็นนะคะ สิ่งของเหล่านี้เราก็ทำมาจากกระดาษที่ใช้แล้วทั้งนั้นค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องดีๆของความตั้งใจนำกระดาษเหลือใช้มาสร้างสรรค์จนได้เป็นชิ้นงานดีๆหลายอย่างที่ทั้งนักเรียนและครูอาจารย์ของโรงเรียนบ้านหนองจอกเขาตั้งใจนำมาอวดให้ทราบกันจนสมกับเป็นบ้านฉันมีดีของชาวระยองครับ
ไปไหนต่อดีอะ
โอ้ยพี่จ๋า6 โมงเย็นแล้ว
อะไร รีบกลับบ้านไปไหนเนี่ย
แม่ภูมิมารับแล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนเดี๋ยวรถติด อิจฉาเพื่อนแถวนี้จัง
ไม่เป็นเด็กขี้บ่นอย่างเงี้ยคะ โอเคโอเคโอเคค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมค่ะเรามาคอมเมนต์กันนะคะใครที่มีเรื่องราวดีๆส่งข้อมูลมาได้นะคะทางอีเมลอยู่บนหน้าจอนี้นะคะหรือว่าอยากจะติชมช่วงไหนขั้นตอนไหนบอกได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยค่ะสยามยลระยองแฟนคลับแล้วก็ยังมี Instagram ด้วยนะคะสยามยลระยองมีหลายช่องทางเลยนะน้องภูเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
งั้นไป
ไปเลยเหรอ
ใช่
ลาก่อนดีไหม
ใช่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเลยไปเลย
ไป
นี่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 
กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืน